สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่หลักสูตรเตรียมแพทย์พยาบาล โรงเรียนกันตังพิทยากรค่ะสำหรับหลักสูตรเตรียมแพทย์พยาบาล เป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นส่งเสริม นักเรียนที่มีความถนัดทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และนักเรียนที่มีความสนใจในการศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา ในคณะแพทยศาสตร์ พยาบาลศาสตร์ หรือกลุ่มวิชาสาขาที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ เช่น เทคนิคการแพทย์ หรือเภสัชศาสตร์ เป็นต้นค่ะสำหรับนักเรียนที่เลือกเรียนหลักสูตรเตรียมแพทย์พยาบาลของโรงเรียนกันตังพิทยากรนะคะ เนื้อหาวิชาที่นักเรียนจะได้เรียนตลอดหลักสูตรจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนค่ะ ส่วนที่ 1 คือวิชาพื้นฐาน ในส่วนของวิชาพื้นฐาน นักเรียนจะได้เรียนวิชาพื้นฐานตามโครงสร้างแผนการเรียนวิทย์คณิต และส่วนที่ 2 วิชาเพิ่มเติม ในส่วนของวิชาเพิ่มเติม นักเรียนจะได้เรียนวิชาที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มสาขาวิชา ซึ่งจะเป็นความรู้พื้นฐานในการศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา ในคณะแพทยศาสตร์ พยาบาลศาสตร์ หรือสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ โดยในวิชาเพิ่มเติม เราจะแบ่งการเรียนออกเป็นดังนี้ค่ะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นักเรียนจะได้เรียนวิชาเพิ่มเติม 1. วิชากายภาคศาสตร์ 2. วิชาสรีรวิทยา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นักเรียนจะได้เรียนวิชาเพิ่มเติม สาธารณสุขศาสตร์ และปฏิบัติการชีวเคมี และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนจะได้เรียนวิชาเพิ่มเติม ปฏิบัติการเคมี และวิชาปฏิบัติการฟิสิกส์ค่ะสำหรับในปีการศึกษา 2564 นี้ หลักสูตรเตรียมแพทย์พยาบาลของโรงเรียนกันตังพิทยากร รับนักเรียนจำนวน 36 คนค่ะสำหรับนักเรียนคนใดที่สนใจเรียนหลักสูตรนี้ นักเรียนสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติม ได้จากเว็บไซต์โรงเรียนกันตังพิทยากรค่ะ และอย่าลืมนะคะ เลือกเรียนที่ชอบ อาชีพที่ใช่ แล้วเจอกันที่โรงเรียนกันตังพิทยากรค่ะ สวัสดีค่ะ